สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
HuahinSafari ค่ะ
ค่ะ นี่เดี๋ยวเราเตรียมขี่ช้าง เอาช้างมาแล้วขึ้นเลยค่ะ พอดีเขาบอกว่าให้ผู้ใหญ่ขึ้นได้คนเดียวอ่ะมาม้าเลยไม่ไปนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าไปกับเด็กๆนะ
น้องมานั่นนะคะ
ขึ้นเลยค่ะ
เหยียบหลังช้างได้เลยลูก
หน้าที่ของพี่อรินคือ เอามือจับด้านข้าง กับจับที่กั้นไว้ตลอดเวลาห้ามปล่อยมือนะคะ โอ๊ยหลานๆจะไปด้วยไปค่ะไปเลย
เอากระดาษนิดนึงได้ค่ะ
ไม่ต้องใส่หมวกก็ได้หลานๆเดี๋ยวทิ้งหมวก
เดี๋ยวข้างไงให้น้องนั่งข้างก็ได้
ค่ะ ที่นี่ชื่อ HuahinSafari
น้องช้างชื่ออะไร
น้องช้างชื่ออะไรคะ
คนหล่อเรา
คนหล่อคนหล่อ
น้องคะคุณน้องขยับมานิดนึงลูก
อลินเถิบมาค่ะ
ขยับมาหน่อยนึงลูก
นี่
เดี๋ยวน้องสัญญานะ จะไปตามหาพี่อลินกับน้องอลันกัน น้องสัญญาเนี่ย3 ขวบนะ แล้วก็เลยเรียกพี่อลินกับน้องอลัน น้องสัญญาใครชื่อน้องสัญญา ยิ้มหน่อยเลยยิ้มหน่อย
ยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานยิ้มหวาน
ป้าเดี๋ยวเราดูซิพี่ลินอยู่ไหน เมื่อกี้ไปขี่ช้างมา อุ้ย ป๊าป๊าหันมาป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าหันมา
เพราะไอ้ตัวนี้มันมีคน control ผม control อยู่ตัวนี้
อ๋อจะกลับบ้านด้วยเหรอ จะกลับบ้านด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
มองกล้องครับลาลานนี่ลาลานลาลานมองเลยลาลาน
ตัวอะไรวะอะไร ไม่มีอะไร นี่ไงมาดูตัวนี้อะไรมาดูตัวนี้
อุลังอุตัง
เดี๋ยวน้องเรียบนะ
น้องสัญญา
เสียวหลัง
ไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไรตัวนี้ไม่โซนเหมือนเมื่อกี้ค่ะ
มองกล้องเลย
จับมือเขาจับมือพี่อลินหน่อย เขาจับมือพี่อลินหน่อย <laughs> อุ้มไหมพี่ลินอุ้มอ่ะพี่ลินอุ้ม
จับมือไว้มองกล้องมานะครับ
อลินมองกล้องแม่ไว้ รอน้องยิ้มอลินมองแม่ยิ้มไว้ยิ้มค้างไว้
ยิ้ม
ยิ้มเลย
ยิ้ม รันหาน้องไหม กลัวเหรอ เขาบอกเขากลัว จึ๊บ ยิ้มหวานๆค่ะ น่ารักจังเลย มือสั่นเหรอ มันหนักไหมอะนกอะยิ้มหวานๆแป๊บนึงนะ
อลันจะรับน้ำหนักไหวเหรอ น้องไม่อยู่
น้องลันมา พนักงานใหม่ที่หัวหินซาฟารีอ้าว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  ยิ้มนะ โอ้ยยิ้ม
ว้าว โอเคครับน้องแตงโมก็แยกได้กับน้องคุกกี้ด้วยครับแม่
ใช่ ยังไงนะแตงโมเป็นไงนะแตงโมเป็นไงลูก ต้องบอกเชิญครับเงี้ยเหรอ แตงโมเก่งไหมแตงโมเก่งไหม
โอเคครับจากต่อไปครับครูก็รับครับ ไปกันเลยครับ เอาละ
น้องอลันหลับแล้วเลยไม่ได้เข้าไปเล่นกับเสือเลย
อลินเกาท้องได้เลยครับเกาไปเลยครับผม
คางน้องหน่อย
อ่า
พี่เกาคางน้องหน่อยค่ะ
เสือสวัสดีจ้าด้วย สวัสดีด้วยลูก
น่ารักเนาะ
เลยหอมเลยค่ะ จะหอมแก้มเสือ
จุ๊บน้องได้ไหมจุ๊บน้องจุ๊บน้อง
จุ๊บๆเลย
จุ๊บเลยจุ๊บเลย หอมเลยหอมเลย
หอมได้น้องหอมนะที่เนี่ยน้องตัวหอมลองจุ๊บดูดิ
รักกันรักกัน
น้องเดินน่ารัก
อันนี้ชื่ออลินอลินตัวไหนอลินอลินอลินตัวนึงอลินน้องอลินตัวไหน
เงี้ยว กินนมวันละกี่ขวดคะเนี่ยตัวหนึ่ง
เยอะอยู่ครับผม
เยอะใช่ไหมเพราะว่าแต่ละตัวนี้พุงเบ้อเร่อเลย
ครับ
พุงใหญ่เลย
เสือที่เราจะเลี้ยงไม่ให้เขา
ดูดิ
อดครับ
พุงติดพื้นเลยอ่ะ
คนเลี้ยงอดไม่เป็นไรครับให้เสืออิ่มไว้ก่อนครับผม
<laughs> พุงติดพื้นเลยอ่ะ ที่หนูชอบ
จับเล่นได้เลยครับอุ้มมาก็ได้ลูกอุ้มมาเลย
นี่ก็สวยเลย
มีชื่ออะไรบ้างคะพี่เสือชื่ออะไรบ้าง
ชื่อมินิกับคูเปอร์ครับเสือขาวยังไม่มีชื่อครับ
เสือขาวไม่มีชื่อเหรอคะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับเพิ่งอ
พี่ลินตั้งให้น้องหน่อยสี่ตัวเลย
ชื่ออะไรดี
ชื่ออะไรมั่งครับ
ชื่ออะไรดีนะ เออปกติชอบตั้งชื่อที่บ้านเลี้ยงหลายอย่างค่ะ
อ๋อ
เลี้ยงแมวเลี้ยงนก
อะไรชื่ออลินตัวหนึ่ง
ครับผม
ชื่ออะไรตัวหนึ่งได้ไหม
ได้ไหม
ชื่อลิน
มีผู้หญิงสามตัว
ใช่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 ชื่อลินตัวหนึ่งเอาตัวไหนชื่อลิน
อลัน
เอาตัวไหนชื่อลิน
เล่นกับอลัน
ตัวนี้เป็นผู้หญิงนี่ผู้หญิง
น้องเดือนหนึ่งเหรอคะพี่
ครับผม
อันนี้คลอดเดียวกันหมดเลยเนาะ
ครับ
ปกติไซส์ 1 เดือนนี่มีตลอดไหมคะ
ประมาณสิ ไม่มีตลอดครับผม
ไม่มีตลอด
อ๋อเหรอ
แล้วแต่ครับ
อุ้ย
อันนี้ก็โชคดีเนาะ
อย่างนี้เขารักน้องเว้ยอลิน
เพราะตอนนั้นไปเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นไซส์2 เดือนแล้วพอไปอีกครั้งหนึ่งก็เขาบอกว่าไม่มีแบบไซส์เล็กอ่ะ มันเหมือนกับว่าพอ2 เดือนใช่ไหมคะปกติก็จะ7 เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ เด็กก็เข้าไม่ได้ ฉะนั้นณตอนนี้ใครอยากมาเที่ยวที่ HuahinSafari ก็มาได้เลยเพราะว่าจะเป็นไซส์นี้เนาะเด็กเล็กๆเพราะถ้าเกิดไซส์นี้โตใช่ไหมคะสมมติอีก3 เดือนเขาจะใหญ่ขึ้น ตอนนี้มีท้องอยู่ไหมคะตัวเสือขาวอะค่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว นานๆมีใช่ไหมคะพี่เสือขาว
อันนี้ไม่แน่ใจครับอยู่ที่เจ้าของเขาเอามา
อ๋อ น่ารักมากเลยสี่ตัวคอกเดียวกันหมดเลยเนาะ อลินชอบตัวไหนคะลูก ตอนนี้ไปนอนกอดวันหนึ่ง ชอบตัวนี้เหรอ
งั้นตัวนี้ตั้งชื่อให้น้องอารินดีกว่า
น้องอาริน
น้องเป็นผู้หญิงไหมผู้หญิงครับ
ส่วนพี่คนนี้ชื่อพี่เฉอยครับ พี่เฉอยครับพี่ผู้หญิงชื่อแฉะครับ
ตลกกันนะครับ
เฉอยแฉะครับผมเห็นไหม
ได้วันนี้ก็เราได้จับหลายอย่างเลยเนาะจับน้องอะไรน้องลิงอูรังอูตังมีน้องชะนีมีนกแล้วก็มีขี่ช้างเดี๋ยวเราไปดู จับยังชะนี
อุ้ยฟันไม่หรอ
แต่ชอบ
น้องยิ้มเห็นฟันแล้ว
โอเควันนี้เรามาเที่ยวที่นี่ก็สนุกมากเลยเดี๋ยวเราเหลืออีกอย่างหนึ่งคือโชว์งูนะคะกับจระเข้เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูได้เลยเดี๋ยวเราจะไปดูโชว์งูกับจระเข้กันเจอกันนะคะ
ติดใจแล้วสิทีนี้ติดใจแล้ว
แล้วก็ค่อยๆใช้ครับนี่ปากครับค่อยๆก้มลงไปจูบนะครับปากต่อปากกับอสรพิษกันเลยครับทางจังหวะอึบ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 จะถอยไปไหนเฮ้ยขนาดงูยังหันหน้าหนีเลยลงไปจูบนะครับ ค่อยๆจูบเข้าไปครับ เนี่ย จูบ เฮ้ย ไปจูบนะครับจูบจูบ เออ งูยังหันหน้าหนีหมดเลย
โอเค ตั้งกล้องมาผมจะให้งับเข้าไปที่พลาสติกจะได้เห็นชัดๆกันเลย
ซูมกล้องมาแล้วซูมงูเข้าไปครับ
ฮะ
ซูมงูใช่ไหม
ซูม
เดี๋ยวราดอยู่เลย นะฮะงูงับเข้าไปเพราะว่ามันจะเหมือนกับการกัดเรางูพิษมัน พิษเข้ามาเลยฟันของมันในเขี้ยวของมันจะเหมือนเข็มฉีดยาเลยดูรูเล็กๆที่จะให้พิษมันออกมานะครับ1 2 3ครับปุ๊บ
เห็นไหม
นั่นแหละ คือทำให้เราตายคือตัวนี้แหละ
เห็นพิษไหมคะ
เก็บดูก่อน
หรือลิ้นเห็นพิษงูไหมเห็นไหมคะเป็นน้ำใส่แก้วลงไปเมื่อกี้เนาะ
คุณพ่อขาเขาไม่ดีคุณพ่อขึ้นไปทำไม สุดเลยนะครับ อันตรายอย่างมากเลย เขาเรียกว่าอะไรลูก เขาเรียกว่าอะไร
มองไม่เห็น
เรียกมาม่า
มองไม่เห็นค่ะ
เขามองไม่เห็นตา
ดู
ยาว
พิษงู พิษของงู
ตาย ลายงู ซึ่งทุกท่านรู้ว่าพิษงูที่อยู่ในแก้วเนี่ย
ว้าว
คือเลยเขาจะหนักหน่อย
ตุ้ยนุ้ยเหรอคะชื่อตุ้ยนุ้ย
อ้วน
กิโลคะเนี่ย
หุ่นละ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะงูหลามทองเหรอคะ
ทองครับ
งูหลามทอง
อุ้มไว้แบกไว้ เอามือขวา
ไหวไหมลูก
แดง แล้วมันฝืนไปอย่างเงี้ย
โหตัวใหญ่มาก
นะผิวเขาจะ
รูปได้ลูกรูปได
ได้ลูก
้
ถ้าลุง
แต่เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้40 โลเลยอะ
อนุญาต อันนี้เห็นไหมหัวเขาจะไม่เหมือนกันเห็นไหม
ค่ะ
ถ้าเหลือม
อันนี้กิโลครับคุณลุงอันนี้กิโลครับคุณลุง
กับหลามมันก็จะไม่เหมือน โอ้ <laughs> ไม่ต้องพูดถึง60 กว่ากิโลแล้ว
60 กว่าโล
มันหนัก
แต่สีสวยเนาะ
พอๆกับปูนถุงปูนถุงหนึ่ง
กินอาทิตย์ละครั้งเหมือนกันไหมคะเนี่ย
ครับอันนั้นก็ป้อนอันนี้ไม่ป้อนกินเองได้หันลามหันหน้ามาไปหาแม่ลูก
อืม อาหันหน้าหาแม่
นี่
<laughs> โอ้โหเป็นไงบ้าง
น่าเห็นไหม อยู่ไม่ได้ฝืนอันนี้ มันอยู่ไม่ได้แล้ว
สวย
สวยมาก
ตัวปิวเลยอืม
อย่างที่บอกนั่นแหละเราต้องรักษาเขา แม้แต่ผิวแม้แต่อะไรทุกอย่าง
ในนี้มีกี่ตัวคะเนี่ยงู
อันจำพวกนี้มี2ตัวอันนี้มี2ตัวครับ
อ๋อ
ไอ้หลามมีตัวนึง
อาบิโน หลามตัวหนึ่งแล้วก็เป็นงูเห่าเนาะ
อันนี้อะมิโน ก็แล้วไปงูเห่าอีกเดียวเพราะงูอย่างอื่นที่โชว์ไม่ได้
อืม
มันผิดกฎหมาย
ค่ะ อ๋อ
เขาไม่ให้โชว์ก็ผมก็โอเคดีไป อย่างงูจงอางอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นงูอนุรักษ์งูแบบ
อืม กินหนูกี่ตัวคะอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้ผมให้กินไก่
อาทิตย์หนึ่งกินที ให้กินไก่เหรอคะ
ไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งประมาณ15 วัน
โห15 วันกินทีไก่กินเยอะไหมคะพี่
กินครั้งหนึ่ง เยอะ 5-6 ตัว
โหกิน5-6 ตัว
ครับ